สบายดีสบายดีมื้อนี้ตักตี้จากสปปลาวมาแล้วนะจ๊ะมารายงานตัวแล้วในมื้อวันที่สิบเอ็ดเนาะอ่า day สิบเอ็ดเนาะบ่แม่นวันที่สิบเอ็ดมื้อนี้วันที่สามเดือนแปดนั่นเองเนาะเออมา แป๊บแป๊บนะทุกคนโอ้โหตื่นเต้นมากขอบอกเลย <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอทุกคน บอกเลยว่าเด่นมาก ไล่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  เออ <laughs> ก่อนจะมา ตื่นเต้นมากมือเย็นซื้อซาไปหมดเลยทุกคน เยอะเยอะ อ่ะมาขออนุญาตเริ่มเลยละกันนะทุกคนมื้อนี้คือองค์มาแล้วเนาะขออนุญาตเริ่มเลยละกันเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะกันนะมื้อนี้ในการที่ ตี้เป็นคนหนึ่งขออนุญาตแนะนำตนเองเนาะโคตอกตี้มารายงานตัวเนาะขอแนะนำตนเองตี้เป็นคนหนึ่งที่ ต้องการประสบความสำเร็จเนาะ ต้องการประสบความสำเร็จและเปลี่ยนเวียกเปลี่ยนอาชีพมาเพราะว่าเขาเกิดอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างถูกเนาะคือพ่อแม่บ่ได้มีให้มีแต่ต้นทุนคือร่างกาย ที่ครบสมบูรณ์นี่แหละแต่เขาไปหาเองเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือคือเขาต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตเห็นคนอื่นมีและเขาอยากมีคือเพิ่นเขาจะต้องเฮ็ดจังใดวะ เพิ่นบอกว่าจะต้องไปเฮ็ดเวียกเรียนหนังสือเรียนหนังสือสูงๆจังซี่นะแต่พ่อแม่เขาก็บ่มีเงินทุนที่จะส่งเสียเรียนสูงๆเขาก็ได้เอาเท่าที่ควรนะขอบใจจักรวาลคอนเฟิร์มหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขอบอกเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตี้นะคือ ทั้งเฮียนไปนำทั้งเฮ็ดเวียกไปนำเพราะอย่างเพราะเฮาต้องการเฮ็ด เฮาต้องการ ต้นทุนคือแบบเฮาต้องการมีเงินที่จะไปลงเฮียนหนังสือพ่อแม่บ่มีให้เฮาจะต้องเฮ็ดเวียก ไปนำเฮียนไปนำจนในที่สุดเฮียนจบมาแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดตามสาขาอาชีพอาชีพที่ตี้เฮ็ดคือ อาชีพแม่ครัวที่แบบคือเขาฮ้องว่าอ่าสาขาสายอาหารแม่บอกว่าเฮ็ดอาหารเป็นเครื่องมือติดตัวเฮาสุดท้ายมาก็บ่ได้เฮ็ดตามที่หวังสุดท้าย เฮาก็หันเหแบบเปลี่ยนอาชีพมาหลายเป็นพนักงานเป็นพนักงานเสิร์ฟก็แล้วอ่าเป็นคือแบบหลายอาชีพแม่ค้าก็เฮ็ดเนาะและบอกว่าเฮ้ยเพิ่นบอกว่าต้องเป็นเจ้าของกิจการมันจึงจะรวยเฮ็ดจังใดล่ะเฮาบ่มีเงินทุนต้องกู้ฉันเตือเออต้องกู้และเป็นหนี้เป็นสินบ่เป็นหนี้เป็นสินและ อาชีพที่ตี้ได้เฮ็ดล่าสุดก่อนที่จะมาในโลกออนไลน์คือธุรกิจเครือข่ายถามว่ามันดีบ่มันดีนะ มันดีแต่มันบ่ได้ตามที่เฮาต้องการมื้อนี้เป้าหมายของเฮาก่อนหน้านั้นคือเฮาต้องการ มีชีวิตที่ดีขึ้นแค่ตัวเฮาและครอบครัวแต่ มันได้แค่แค่นั้นแม่นบ่มันก็ดีได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเฮาบ่ได้มีแฮงจูงใจแบบแฮงหลายบ่กล้าที่จะออกไปนอกกรอบหลายกว่าหันจนได้ที่สุดในธุรกิจเครือข่ายมันเฮ็ดให้ตี้ได้กล้าออกจากนอกกรอบกล้าที่จะฝันใหญ่กล้าที่จะลงมือเฮ็ดในสิ่งที่บ่เคยเฮ็ดกล้าที่จะ เอาชนะใจตนเอง มันเฮ็ดให้เฮาได้เก่งขึ้นต้องขอขอบใจธุรกิจเครือข่ายที่มันเฮ็ดให้เฮาได้เก่งขึ้นและเชื่อบ่ว่าธุรกิจเครือข่ายมันเฮ็ดให้เฮามีเป้าหมายขึ้น และเฮาได้ลงมือเฮ็ดมีความมั่นใจมีการตัดสินใจที่แน่วแน่ว่าเฮ้ยกูจะเอาธุรกิจนี่แหละเฮ็ดให้กูรวยมั่นใจไงมั่นใจเพราะว่าเฮาเห็นหลายคนแบบว่าโอ้โหออกรถออกบ้านคือกระเจ้ารวยและเฮาฮู้บ่ เออบ่ได้ทักทายทุกคนเลย <laughs> ขอโทษมื้อนี้นะทุกคนคือเฮาต้องการอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเฮาเห็นกับเจ้าได้เฮามั่นใจว่ากับเจ้าได้เฮาลงมือเฮ็ดเลย และเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดไป สี่ห้า ปี หกปีที่หก คือแบบสี่ห้าอัน หนึ่งหาหกปีนั้นอะ ลงมือเฮ็ดมันและตี้เชื่อบ่ว่าหกปีที่ตี้เข้าไปอยู่กรุงเทพโดยที่บ่มีพี่น้องโดยที่บ่มีญาติพี่น้องอย่างเลยเข้าไปอยู่กรุงเทพด้วย พลังแห่งความเชื่อว่ากูจะรวย ไปเฮ็ดแล้วแม้กระทั่งเกือบได้ไปเป็นพนักงานล้างจานล้างล้างห้องน้ำแล้วเพราะอย่างเพราะเราต้องเฮ็ด หาอีหยังที่มันเลี้ยงซีไปนำเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายไปนำ แล้ว หันเหพ่อแม่ก็บ่เห็นดีเห็นพร้อมเพราะว่าเฮาบ่ได้มีอีหยังที่แบบ จะให้เพิ่นเห็นเลยว่าเฮาเฮ็ดได้เพิ่นก็คัดค้านมามีปากเสียงกันมาโดยตลอด และจนที่สุด ยอมแพ้เองเพราะธุรกิจเครือข่ายนั่นมันก็มีการหันเหมันเปลี่ยนแปลงเพราะมันก้าวเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายอันออนไลน์ จากเครือข่ายมันก้าวเข้าสู่ออนไลน์และทีนี้มันมันไปบ่รอดมันธุรกิจนั่นก็เลยปิดตัวลงแล้วเสือบ่ ได้กลับมาบ้าน ถามว่า เฮามีหยังบ่บ่มีมีหนี้พร้อม กลับมา แบบด้วยใจห่อเหี่ยวกลับมาด้วยแบบมีทั้งหนี้มีทั้งเบิดพลังอะ เบิดกำลังใจอะ บ่ฮู้ว่าจะไปจังใดต่อ ก็เฮ็ดเป็นพนักงานไปหาเวียกเฮ็ด ตั้งหลักไง ตั้งหลักแต่คือแบบมันต้องมีอาชีพนึงที่ที่มันจะตอบโจทย์ สิ่งที่เขาต้องการได้ในความรู้สึกลึกๆมันว่าแบบแบบนั้นแล้วตี้บอกว่าเฮ้ย มันต้องมีสิวะมันต้องมีสิวะ แล้วจนในที่สุดตี้ได้มาเจอกับคลิป ที่เป็นกฎจักรวาลกฎแห่งดึงดูดเฮ้ย ฟังเฮ้ยมันคืออย่างวะเพราะว่าตอนที่เป็นธุรกิจเครือข่ายเฮาได้เรียนกฎ คือกฎหนึ่งคือจิตใต้สำนึกแค่นั้นแต่บ่ได้เจาะลึกแล้วพอเฮาได้มาได้ยินเฮ้ยเฮาเอะใจเฮาได้มาเรียน มาตั้งใจฟังตอนนั้นบ่แม่นครูสิตา แล้วมามาเห็นครูสิตาได้มาเบิ่งคลิปมหากาพย์สิบเอ็ดมื้อ คลิปมหากาพย์สิบเอ็ดมื้อมันเริ่มหนึ่ง สอง สามได้ ตี้เปลี่ยนจากคลิปมหากาพย์สิบเอ็ดมื้อนะเพราะว่าอย่าง ครูคนก่อนบ่ฮู้ว่าจะเริ่มแบบใดบ่ฮู้ว่าจะไปจังใดเพราะหยังเพราะเพิ่นบ่ได้หนึ่ง สอง สามให้เฮา เพิ่นแค่เว้าแบบแบบขั้นขั้นแบบเก่งแล้วและเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะเริ่มแบบใด จนได้มาฮู้จักคลิปมหากาพย์สิบเอ็ดมื้อมันเฮ็ดให้เฮาได้ฮู้ว่าเฮ้ยเฮาจะต้องแบบนี้หนึ่ง สอง สามแบบนี้ถ้าคนที่กำลังเข้ามาใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตกลับไปเบิ่งคลิปมหากาพย์สิบเอ็ดมื้อแล้วเจ้าจะฮู้ว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันบ่ได้มีหยังยากเลย ถ้าเฮาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงมันและ เลตี้ได้ก้าวเข้ามา แบบ เต็มภาคภูมิคือในธุรกิจคือออนไลน์ของครูสิตาเป็นระบบ TSW ที่หน้าเพจนี้เอง มันได้เข้ามาโดยที่อย่างเฮ้ยลงทุนแค่ สามพันห้าร้อย มื้อนี้ตี้ลงทุนแค่ สามพันห้าร้อย นะเมื่อตอนที่เริ่มต้นน่ะตี้ลงทุน สามพันห้าร้อย แล้ว เป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ได้จังได จุดธูปอธิษฐาน ขอ ถ้ามื้อนี้ธุรกิจนี้มันจะเฮ็ดให้เฮา ไปสู่ความสำเร็จและเฮาจะได้ไปต่อกับครูสิตาให้เฮาได้มีเปิดรับการเงินทุกทิศทุกทางอ่ะ เขามาสนับสนุนเฮา และในที่สุดเฮาก็ได้เป็น และในที่สุดตี้ก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำหลักแสนในระบบ TSW ลงทุน สามพันห้าร้อย ได้กำไรหลักแสนในระบบและที่สำคัญยังบ่รวมทิป เงินขวัญถุงและยังบ่รวมสินค้าที่เฮาขาย ขายปีกอะที่เฮาได้ได้ในสินค้า เชื่อบ่ว่าเป็นหยังจึงตัดสินใจล่ะ ในงานประจำอะสิบปีเฮ็ดเวียกสิบปีเจ้าก็เป็นลูกน้องกับเจ้าแบบนั้น บ่มีการพัฒนาเลยถ้าเจ้าบ่ตัดสินใจที่จะเข้าสู่ออนไลน์หรือตัดสินใจเฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะออกจากงานประจำ จริงๆคือ สิบปีถ้าเจ้าบ่ตัดสินใจที่จะ ผันตนเองไปเฮ็ดออนไลน์หรือไปเฮ็ดธุรกิจของตนเองเจ้าก็สิบปีก็เป็นลูกน้องเขาเจ้าอยู่หั่น แล้วออกมา ออกมาเฮ็ดหยังออกมาเกษียณนะตอนเฒ่าแล้วเฮ็ดหยังได้และเงินตอนแต่เกษียณอ่ะมันพอกินพอใช้บ่ เบิ่งรุ่นอ้ายรุ่นเอื้อย บางครั้งเจ้าเคยเห็นบริษัทที่ เฮามั่นคงกับบริษัทนะมั่นคงแบบใจเอาอะสู้ เอาเลขทั้งชีวิตเลย แต่พอเจ้าตายไปเขาหาคนใหม่มาแทนแบบบ่มีการ ตอนย้อนและบ่มีการแบบอีหยังเลย บ่มีความเศร้าสลดใจเลย เพราะเขาต้องเดินหน้าต่อของเขาบริษัทเขาต้องเดินหน้าแล้ว เฮ้ยมันเป็นจุดพีคเลยคือเขาต้องเอาตัวเองออกมาในโลกออนไลน์ให้ด่วนเลยตัดสินใจเลย เฮ้ย TSW คือระบบที่แบบมันสามารถไปกระจายทั่วโลกได้ เขาสามารถไปได้ทั่วโลก ธุรกิจเขาเนี่ยไปได้ทั่วโลกเฮ้ยกูเอา เพราะหยัง แสวงหาเวียกที่สบายแต่ได้เงินหลาย อยู่ไสมี ถ้าบ่แม่นธุรกิจ ออนไลน์และตี้เลือก TSW เพราะมันมีระบบรองรับ ระบบรองรับที่แบบ support ให้เฮาเต็มที่บ่ฮู้ว่าว่าอันจะบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดหยังบ่ฮู้ว่าจะเริ่มแบบใด มีสอน เชื่อบ่ว่า คนที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่ในระบบ TSW มีคอร์สสอนในระบบแบบฟรีๆอ่ะ เก้าคอร์ส เก้าคอร์สที่เจ้าจะได้เรียน เจ้าเชื่อบ่ว่าเจ้าเข้ามาแล้วเจ้าประสบความสำเร็จ ขอแค่ตัดสินใจแค่นั้นเอง ถ้าตัดสินใจเอาคำว่าตัดสินใจมีแนวใด บางครั้งตี้บ่เข้าใจ ว่าการขยายใจการตัดสินใจด้วยซ้ำไป แต่พอได้มาเรียนฮู้อ่ะมันจึงได้ฮู้ว่าอ๋อ การขยายใจคือเปิดโอกาสให้ตนเองยิ่งใหญ่แล้วการตัดสินใจเด้คืออย่างการตัดสินใจคือ เฮาต้องแลก เฮ้ยกูบ่เอาแล้วชีวิตแบบเก่ากูจะเอาชีวิตแบบใหม่กูจะเอาชีวิตใหม่กูจะเฮ็ดจังได ตัดสินใจคือการลงมือเฮ็ดและการบ่ผิดคำเว้าสัจจะวาจาในตนเอง การที่เฮาแบบว่าว่าเฮ้ยกูบ่เอาแล้วคนเก่ากูจะเปลี่ยนแปลงตนเองกูจะพัฒนาตนเองและให้จังไดล่ะพัฒนาต้องมีการเรียนรู้พัฒนาตนเอง ในคอร์สเรียนเฮามีครูสิตาสอนหลาย ในในเพจในหน้าเพจน่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้น่ะโคตรหลายเลยคลิปสอนครูสิตาน่ะ ถ้ามื้อนี้ การลงทุนที่แพงที่สุดคือการลงทุนให้ความรู้กับตนเอง และการลงทุนที่ แบบสลาดคือเฮียนฟรีของครูสิตายังได้ผลแล้วและ คอร์สเฮียนล่ะมันจะขนาดใด โอ้โหคอยบอกเลยว่าถ้าเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจเข้ามาในโลกออนไลน์เจ้าบ่ฮู้เทคนิคเจ้าบ่ฮู้วิชาเจ้าเบิ่งคอร์สนี้นะ หกสิบสอง หกสิบสองคนหกสิบสองผู้นำเนี่ย ในหน้าเพจเนี่ยในแต่ละมื้อเนี่ยเพิ่นจะมาบอกเพิ่นจะมาบอกมาสอนเคล็ดลับที่เจ้าจะเริ่มแบบใด เฮ้ยขายบ่เป็นเริ่มจากศูนย์เลยเฮ็ดจังใด บ่เป็นน่ะบ่เป็นเลยเข้ามาเป็นผู้นำเข้ามาเป็นนักธุรกิจออนไลน์แบบมืออาชีพได้ ในคอร์สนี้จะมีสอนทุกอย่างเลยฟรีนะบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายเจ้าเข้ามาในหน้าเพจนี้เจ้าบ่ได้เสียเงินเลย เจ้าบ่ได้เสียเงินเลยเจ้าเรียนฟรี และ ถ้ามื้อนี้เฮาบ่ตัดสินใจเข้ามาในโลกออนไลน์ เฮาจะอยู่แบบเก่าต่อไปอีกจักปี เคยถามตนเองบ่ว่าเฮ็ดเวียกประจำไปอีกจักปีจึงจะเซา เฮ็ดเวียกประจำไปอีกจักปีเฮาจึงจะเกษียณตนเอง มันตอบบ่ได้เพราะมันบ่แม่นธุรกิจเฮา และเงินที่ได้มันก็บ่ได้มีพอที่จะเฮ็ดให้เฮาเกษียณ แต่ออนไลน์ เฮาสามารถกำหนดได้ว่าเฮาจะเกษียณยามใด และเฮาจะรับรายได้เท่าใดเฮาสามารถกำหนดได้ วงเล็บ TSW นะกำหนดได้ อันอื่นตี้บ่ขอกล่าวถึง เพราะตี้เชื่อว่า TSW มันคือเครื่องมือที่เฮานำหามาทั้งชีวิต เฮาเฮ็ดเวียกง่ายแต่เฮาได้รับรายได้สูง เพราะการจ่ายเงิน เพราะการแบ่งผลกำไรให้ผู้บริหารนำกันของบริษัทเนี่ย มันหลาย หลายจนแบบเจ้าตกใจ ตกใจ เจ้าจะรวยงงอีหลี เฮียนฟรีมีถมไป แต่เจ้าจะตัดสินใจเฮียนบ่แค่นั้นเอง การตัดสินใจที่ผิดคือการบ่ได้ตัดสินใจอย่างเลย ขอบอกมื้อนี้บอกว่าเฮ้ยกูบ่เฮ็ดหยังดอก นั่นเจ้าตัดสินใจแล้วตัดสินใจที่จะบ่เฮ็ดมัน ถ้ามื้อนี้เจ้าตัดสินใจเจ้าลงมือเฮ็ดมันเฮียนฮู้และลงมือเฮ็ดมันเลย มันบ่ได้มีหยังยากแค่ตัดสินใจลงมือเฮ็ด เฮียนฮู้และลงมือเฮ็ดข้อยบอกเลยว่า ครูจิตาเคยว่าว่า บ่นับว่าเห็นครูจิตามาจากปี แต่นับ วันที่ตัดสินใจจริงๆ วันที่ตัดสินใจประสบความสำเร็จจริงๆ นั่นแหละคือนับว่า มื้อทำอิฐ ในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตนเองบ่ต้องจำเป็นที่จะไปปรึกษาคนอื่น เพราะมันคือชีวิตเรา และคันจะปรึกษาจริงๆ ถ้าจะปรึกษาจริงๆ ไปปรึกษาหรือเบิ่งติดตามคนประสบความสำเร็จ เพราะเพิ่นจะให้หนึ่ง สอง สามเคล็ดลับมาให้เจ้า มาเจ้าเฮ้ยจะต้องนะ ต้องเฮ็ดแบบนี้นะ ถ้าไปปรึกษาคน บ่สำเร็จล่ะ โอ้ มึงบ่ต้องเฮ็ดดอก เป็นไปบ่ได้ impossible มึงเป็นไปบ่ได้ มึงเฮ็ดบ่ได้ดอก มึงบ่มีความสามารถหน้าตามึงก็บ่ดี มึงเฮ็ดบ่ได้ดอก เขาจะเว้าคำนี้เพื่อตัดบ่ให้เจ้าเฮ็ด และพลังในตัวเจ้าก็จะเฮ้ยกูบ่เฮ็ดดอก พอแล้ว มันจะเป็นแบบนั้น แต่ถามมื้อนี้เขาบอกว่า เฮ้ย ไปเบิ่งคนสำเร็จเขาเจ้าจะบอกหนึ่ง สอง สาม ไล่มา แล้วเขาตัดสินใจ เฮ้ย กูจะเฮ็ดเฮ็ดอันใดได้ก่อนเฮ็ดเลย เฮ็ดอันใดได้เฮ็ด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 ไว้ก่อน หมายไว้ เฮ้ยข้อนี้เฮาเฮ็ดข้อนี้เฮาเฮ็ดเฮ็ดแล้ว เป็นจังใดมาวิเคราะห์ตนเอง เฮ้ยถ้ามื้อนี้เฮายังบ่ได้เฮ็ดตาม list เฮาเฮ้ยนั่นแปลว่าผลลัพธ์เฮายังบ่ได้เออบ่แปลกเพราะว่าเฮายังบ่ได้เฮ็ดแต่ถ้ามื้อนี้เฮาเฮ็ดแล้ว แล้วมันยังบ่ได้ผลลัพธ์เฮ้ยจะต้องมาเช็คว่า มัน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 ต้องผิดพลาดอ่ะมันจะต้องเปลี่ยนแปลงตนเองจุดใดมันจะต้องมีอีหยังจักอย่างที่ผิดพลาดเราจะต้องมาวิเคราะห์ตนเองและแก้ไข ปรับปรุงตนเองและแก้ไขแล้วเราต้องไปต่อนะทุกคนถ้ามื้อนี้เฮามัวแต่โทษตนเองเฮ้ยกูเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เจ้าจะเฮ็ดบ่ได้เลย ถ้ามื้อนี้เฮาขาดการเรียนรู้อยากจะบอกเลยว่าตี้มายืนอยู่จุดนี้ได้เพราะการเรียนรู้ การเรียนรู้เลย แฝงแสวงหาความรู้เลยเรียนรู้เลย คอร์สเสียเงินตี้ก็ลงคอร์สฟรีตี้ก็ลง ทุกการเรียนรู้มันคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเราการลงทุนที่มีค่าของเราคือการลงทุนด้วยการเรียนรู้ เจ้าจะสำเร็จได้แบบง่ายมากถ้าเจ้าลงทุนกับการเรียนรู้ ถ้ามื้อนี้เฮาบอกว่าเฮ้ยมันบ่สำคัญมันบ่สำคัญบ่เฮ็ดก็ได้บ่เรียนก็ได้บ่เอาอีหยังก็ได้ เจ้าไปเฮ็ดลองผิดลองถูกได้บ่ได้ ถามว่ามันเสียเวลาบ่มันก็แล้วแต่นั่นคือเวลาของเจ้านั่นคือชีวิตของเจ้ามันก็ up to you ถ้ามื้อนี้เจ้าประหยัดอยากประหยัดเวลาในการประสบความสำเร็จอยากประหยัดเวลาเฮ้ยกูจะเฮ็ดมันแบบพ่อแม่รอถ่ายอยู่พ่อแม่ก็เฒ่าไปหลายแล้วกูต้องการให้พ่อแม่เห็นความสำเร็จเฮ็ดจังไดเออเฮ็ดจังไดลงมือเฮ็ดมัน ให้พ่อแม่เห็นสำเร็จน่ะมันสำเร็จอยู่แล้วแต่มันจะสำเร็จทันคนที่เฮาฮักหรือบ่นั้นมันประเด็นสำคัญ มันประเด็นสำคัญคือเฮาจะทันบ่แค่นั้นเอง สำเร็จนะมันสำเร็จอยู่แล้วทุกธุรกิจสำเร็จแต่มันจะสำเร็จไว หรือบ่มันขึ้นอยู่ที่การเลือก ธุรกิจของเจ้า และที่ว่า ระบบของเฮามันคือทางลัดที่มันจะนำพาเฮาไปสู่ความสำเร็จจงตัดสินใจซะตั้งแต่วันนี้เพราะว่า ยุคนี้มันยุค ห้าจี เข้า หกจี ไปเรียบร้อยแล้ว มันจะเข้า หกจี ไปเรียบร้อยแล้วเจ้ายัง ลังเลสงสัยคนอื่นรวยไปแล้ว ถ้าตัดสินใจซ่าเจ้าจะรวยซ่าและ มันจะเสียโอกาสและที่สำคัญเจ้าอาจจะบ่มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาเอาโอกาสของเจ้าไปหมดแล้วจงตัดสินใจตั้งแต่มื้อนี้ตัดสินใจสำเร็จตั้งแต่มื้อนี้ลงมือเฮ็ดมันตั้งแต่วันนี้มื้อนี้ออนไลน์เท่านั้นที่จะเฮ็ดให้เจ้าประสบความสำเร็จได้ไวและได้ ทางลัดอีหลี คือทางลัดสู่ความสำเร็จคือออนไลน์จงตัดสินใจซะเพราะการตัดสินใจที่ผิดคือการบ่ได้ตัดสินใจอย่างเลยเออเนาะโอ้โหฮอตมากเลยมื้อนี้เขาบอกแล้วว่ามันเด็ดมากคอร์สนี้มันเด็ดอีหลีนะถ้าเจ้าบอกว่าเฮ้ยมันเด็ดแล้วเฮ็ดจังไดแชร์บอกต่อให้คนได้มาเฮียน ให้ทุกคนได้มาเฮียนให้ทุกคนได้เฮียนฮู้ไปนำกันเพราะว่า ถ้าเจ้าบ่เฮียนฮู้ก่อนวิธีการ มัน มันต้องมาถามว่าบ่สำคัญบ่สำคัญ ต้องเฮียนฮู้เทคนิควิธีการก่อนก่อนที่จะลงมือเฮ็ดหยัง ถ้าเจ้าบ่เฮียนฮู้เทคนิควิชาวิชาการหรือว่าเทคนิคในการลงมือเฮ็ดน่ะเจ้าไปลงเฮ็ดมั่วๆน่ะบ่ได้ แล้วระบบนี้มีสอนทุกอย่าง TSW เนี่ย เจ้าจะเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็แล้วแต่ไปเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ แต่ที่สำคัญเจ้าต้องออกมาในโลกออนไลน์ ตัดสินใจออกมาในโลกออนไลน์ เฮ้ย ออกมาทำอิฐถามว่าเก่งเลยบ่บ่มีผู้ใดเก่งมาตั้งแต่เกิด ทุกคนมีการเรียนรู้ย่างเฮายังต้องเฮียนย่างเลย คานเฮายังต้องเฮียนคานเลย ทุกการพัฒนาของเฮาทุกการเปลี่ยนแปลงของเฮาคือมีการเรียนรู้เบิด อย่าบอกว่าเฮาเก่งแล้ว เพราะว่ามันคือการปิดประตูความสำเร็จของเจ้า อย่าให้ความรู้ที่เฮามีอ่ะมากั้น จงบอกว่าเฮ้ยเฮายังเรียนรู้ได้อีก ยังพัฒนาได้อีก ยังไปได้อีก ตี้บอกเลยว่า มาฮู้จาก TAW น่ะ เป้าหมายเฮาใหญ่ และมันเฮ็ดให้เฮาได้ฮู้ว่า กูต้องเป็นผู้ให้ที่ดี กูต้องประสบความสำเร็จเพราะหยัง บอกกับตัวเองนะเว้ากับตัวเองนะ เพราะว่าเฮาจะได้ไปซอยเหลือคน ผลลัพธ์ที่เฮาได้อะเฮาสามารถบอกต่อคนอื่นได้ และผลลัพธ์ที่เฮาได้อะเฮามีเงินไง เฮาสามารถไปแบ่งปัน เฮาไปซอยเหลือ เฮาไปเฮ็ดบุญไปได้ แต่ถามวันนี้เฮาเฮ้ยเห็นวัดที่ยังบ่แล้ว ถึงว่าเฮาบ่สำเร็จ เฮ้ยเป็นกำลังใจให้ครูบา จัวให้เฮ็ดประสบความสำเร็จให้สร้างโบสถ์ประสบความสำเร็จ มันได้วะบ่ได้ถ้ามื้อนี้เฮาสำเร็จ เฮ้ยเฮาเห็นวัดนี้คือแบบ อยากให้เพิ่นประสบความสำเร็จ อยากให้แบบโบสถ์งามๆ เงินเฮามีเฮาไปซอย เนี่ย มันคือสิ่งที่ดี มันคือผลดีคือของการประสบความสำเร็จ คนสำเร็จเฮ็ดหยังบ่ละบ่บ่รังเกียจ คือแบบบ่น่ารังเกียจ บางคนบอกว่า เฮ้ยเฮ็ดเอาหน้า เจ้ามีอคติ เจ้าจึงคิดแบบนั้น ฉะนั้นเจ้าจึงบ่ได้ ถามว่านี่มีอคติกับคนสำเร็จหรือกับเงิน เจ้าจะบ่ได้เลย เออ อีหลี เพราะว่าเฮาเคยเป็นมา อีหลี ถามว่านี่อยากสำเร็จ เออ ไป ยินดี แสดงความยินดี เฮ้ยกับเจ้าได้เฮาก็ได้ และที่สำคัญ ถ้าเจ้าอยากจะสร้างพลังแห่งใจให้กับตนเอง เพราะว่าตี้เป็นคนหนึ่งที่ครอบครัวบ่เห็นดีนะปัจจุบันนี้ยังบ่มีไผเห็นดีนำนะ ขอเรา ยังบ่มีไผเห็นดี ยังบ่มีผู้ใดสนับสนุน มีแต่สามีสนับสนุนเออ เออแม่สามีก็บ่ได้ว่าหยัง แต่ว่าครอบครัวทางเฮาอะออดๆเลยทุกคน แต่เฮายังมาอยู่จุดนี้ได้เพราะว่าเฮาให้กำลังใจตัวเอง เฮาเฮ็ดได้ เฮาเก่ง เฮาเจ๋งครูสิตาเฮ็ดได้ เฮาเฮ็ดได้ มีคนอื่นเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดได้ ให้พลังตนเอง ถามว่าตกลูกบ่มันอาจจะตกลูกมันก็มันต้องดึงตนเองอะและตี้รอดมาได้รอดตาย ตี้รอดตายมาได้เพราะการตัดสินใจเฮียนฮู้นะ รอดตายมาเพราะการตัดสินใจเฮียนฮู้เลย อย่าว่ามันบ่สำคัญเอาจริงๆคือการเฮียนฮู้นี่มันให้ให้เฮาได้แบบรอดวิกฤตต่างๆได้เลย เพราะหยังเพราะที่เจออุปสรรคปัญหามาแบบโอ้โหถ้าเอามีดมาแทงน่ะ บ่มีหม่องแทงเอาจริงๆทั้งคำเว้าคำจ๋าอีหยังต่างๆสารพัดสารเพ คำเว้าที่เจ็บที่สุดคือคำเว้าของคนใกล้ตัวคำเว้าคนที่แบบมีอิทธิพลกับเฮาคือคำเว้าของคนที่เฮาฮัก ครอบครัวที่เฮาฮัก โคตรเจ็บเลยแต่ถามว่าดึงขึ้นมาได้บ่ดึงตนเองขึ้นมาจากหลุมที่แบบความเจ็บปวดได้บ่ ย้อนการเฮียนฮู้ ย้อนคลิปครูสิตา เพราะเฮาบ่ปะเฮาบอกว่าเฮ้ยเฮาต้องการคำตอบ เข้าไปใน YouTube แล้วจะเจอคลิปคลิปใดที่โผล่ขึ้นมาเข้าไปแล้วเห็นทำอิดแมนกดเข้าไปเบิ่งโลดคำตอบของเจ้าจะอยู่ในคลิปนั้น เพราะตี้เฮ็ดมาก่อน แบบนั้นแหละ เพราะเฮาอยากรอด ถามว่ามื้อนี้ ถ้าเฮาบ่ตัดสินใจชีวิตเฮาก็จะเป็นแบบเก่า ชีวิตของเฮาในงานประจำจับต้นจนปลายจับหน้าวิดหลังเงินเดือนมาเบิดแล้ว บ่ฮอดกลางเดือนดอก เบิดก่อนและรายจ่ายมาก่อนละรอถ่ายาวกระดาษและ แต่เฮา แต่เฮาตัดสินใจเฮ้ยเฮาบ่ยอมเสียเวลาที่จะหาเงินแค่กระเป๋าเดียวเฮาตัดสินใจเข้ามาในโลกออนไลน์อีกครั้งนึงดีบ่เออ เข้ามาเข้ามาแล้วมาเฮียนอย่างมาเฮียนในคอร์สนี้เลยหกสิบสองเนี่ย หกสิบสองผู้นำเนี่ยที่จะมาสอน ให้เจ้าได้เป็นการตลาด ออนไลน์แบบมีคุณภาพ เจ้าอยากจะเก่งเจ้าเข้ามาเฮียนเพจนี้เจ้าเข้ามาเฮียนเจ้าอย่าทิ่มการเฮียนเพราะ เทคนิควิชาบางครั้งคันเจ้าเก่งแล้วเจ้าสำเร็จแล้วเอาง่ายๆคือถ้ามื้อนี้เจ้าเก่งเจ้าสำเร็จแล้วแต่ถ้ามื้อนี้เจ้ายังบ่สำเร็จเจ้าจงเฮียนฮู้เพราะการเฮียนฮู้มันคือสิ่งที่สำคัญ ระบบของเฮามี ทุกสิ่งทุกอย่างไว้รอถ่าแล้ว คอร์สเฮียนเอ่ยโอ้โหบอกเลยว่าแน่นมาก ถ้าเจ้าเมินเสยในการเฮียนเอ้ยก็เลยเตได้ได้ชีวิตเจ้ากันแบบเก่าบ่เปลี่ยนแปลง ถ้ามื้อนี้อยากเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนการลงมือเฮ็ดเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนการลงมือเฮ็ดเปลี่ยนการกระทำมันเปลี่ยนผลลัพธ์อย่างแน่นอนแต่ถ้ามื้อนี้คิดแบบเก่าเฮ็ดแบบเก่า ผลลัพธ์ใหม่สิมาแบบใดบ่มาเด็ดขาด บ่มาเด็ดขาด โอ้ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตนเองก็ต้องลงมือตัดสินใจลงมือเฮ็ด ออนไลน์ออนไลน์ปัจจุบันเนี่ย ขอย้ำเลยว่าออนไลน์ตัดสินใจตี้ตัดสินใจเข้ามาออนไลน์ และปัจจุบันนี้ตี้ถามว่าเป็นพนักงานประจำบ่ธุรกิจครอบครัวเนาะต้องซอยไปก่อนเดี๋ยวคิดว่าปีนี้เกษียณและอาจจะไวๆนี้โดยซ้ำไปที่ตี้จะออกเวียง ให้ซอยเพิ่นหาคนที่ไว้ใจมาอยู่แทนก่อน แล้วตี้จะออกตี้บอกเนี่ย เพราะว่า ถ้ามื้อนี้เฮาบ่ตัดสินใจเอาขาดจริงๆถามว่ามื้อนี้ตี้ลาเลยบ่ลา เพื่ออย่างเพื่อมาไล่ให้ทุกคนเพื่อมาหาทุกคน ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมา ออนไลน์มันอยู่กับเฮาไปอีกร้อยปี แล้วเฮาจะ บ่เฮ็ดมันว่ะ เฮาจะเมินเสยให้คนอื่นรวยและเฮาบ่รวย ก็แล้วแต่นะ บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหาเพราะนั่นคือชีวิตของเจ้า คนรวยเขาก็รวยเอ้ารวยเอาแล้วเฮาล่ะ มาเบิ่งเฮาเอ้าเฮาล่ะเฮาล่ะเมื่อใดวะเฮาเฮ็ดได้บ่วะเฮาสิเฮ็ดได้บ่วะเจ้าจะเฮ็ดบ่ได้เลย ถ้าเจ้าบ่ตัดสินใจว่าเฮ้ยกูเฮ็ดได้กูลงมือเฮ็ดเฮ็ดเลย เฮียนฮู้ลงมือเฮ็ดเฮ็ดเลยเนาะเชื่อว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนและเชื่อว่าบอกแล้วว่ามื้อนี้เด็ดมากมันบ่เด็ดมากมันบ่ทุกคนโอ้โหและมื้ออื่นแห่งเด็ดกว่าเก่าโอ้โหบอกเลย TSW มันบ่แม่นแค่คนไทยเท่านั้นตี้เป็นคนลาวทุกคนฟังเข้าใจเนาะ <laughs> บ่ฮู้เลยว่าฟังเข้าใจบ่เข้าใจกูใส่ไปอย่างเดียวเลย <laughs> เอาให้อย่างเดียวเลย และมื้ออื่น คอยบอกเลยว่า คนต่างประเทศคือกันอีกเนาะคอยบอกเลยว่าครู คือแบบครูทุกคนอะ คนที่ได้รับกำไรหลักแสนหลักล้านกันทั้งนั้นคนที่มาเนี่ยเออและที่สำคัญเลยคนที่มาในมื้ออื่นเนี่ยนะ อดีตอดีตเพิ่นนะเพิ่นมาเป็นแรงงานต่างแรงงานอยู่ใช้แรงงานอยู่ประเทศไทยมาสี่ปีเป็นกรรมกรใช้แรงงานมาสี่ปีกรรมกรเลยนะเออกรรมกรแบบ อ่าก่อสร้างนะทุกคนเป็นกรรมกรก่อสร้างใช้แรงงานมาสี่ปีและมาตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงตนเองตัดสินใจก้าวเข้าสู่ออนไลน์ในระบบ TSW เพียงแต่ระยะเวลาเพียงแต่หนึ่งปีปลาย หนึ่งปีปลายเท่านั้นหับกำไรหลักแสนและได้หลายกว่าทันอีกทั้งมีความสุขมีชีวิตที่อิสระมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นได้ บอกเลยว่ามื้ออื่นเพิ่นจะมาในหัวข้อปลดล็อกการสร้างตัวตนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โหกับครูโซเทียเนาะบอกเลยว่าเด็ดมากอย่าพลาดละกันในมื้ออื่นเนาะบอกแล้วว่า ในคลิปนี้ในโพสต์ในเพจนี้มีแต่สิ่งดีๆให้กับทุกคนอย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้เพราะเพจนี้จะนำพาเจ้าไปสู่ความสำเร็จไวๆนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามื้อนี้ต้องขอขอบใจครูสิตาเนาะที่ อนุญาตให้เราได้มาแบ่งปันขอขอบใจคุณเพอขอขอบใจระบบ TSW ที่เฮ็ดให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นได้มีชีวิตใหม่ขอขอบใจทุกคนและขอขอบใจทีมงานทรงพลังทั่วโลกเลยที่เข้ามาสนับสนุนซอยเหลือซึ่งกันและกันเนาะและครอบครัวระบบ TSW เนาะที่เป็นกำลังแห่งใจและสนับสนุนกันมาโดยตลอดเนาะต้องขอขอบใจแล้วกันเนาะขอขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาใน ไลฟ์สดนี้เนาะขอขอบใจเด้อ บ๊ายบายสบายดี